พระคาถาบูชาครู บูชาบูรพาจารย์ ให้สวดภาวนาก่อนกระทำการสิ่งใดเกี่ยวกับพระเวทหรือพระพิธีต่างๆ ให้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ให้มั่น ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อิมินา สักกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อิมานิ สักกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อิมินา สักกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ โอมคุรุเทวะนะมามิ ข้าพเจ้าขอยกกรชุลีด้วยความยินดีและเคารพ คำนับบรมครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ครูเลขและครูยันต์ ครูว่านและครูยา ครูตำรับและตำรา ครูพระเวทและมนต์คาถานี้ด้วยเทอญ